ครับวันนี้ก็มาเก็บใบจิงจูฉ่ายนะครับ เพื่อทำตากแห้งนะครับ หน้านี้หน้าร้อนครับทำส่งแบบสดแล้วมันเสียหายครับ ลูกค้าได้รับของเสียหายทางสวนก็เสียหายเหมือนกันครับ เราก็เลยเอาใบมาทำตากแห้งดีกว่าครับ แล้วก็มารอให้เจ้าหอยทากขึ้นมาก่อนครับ หอยทากเยอะครับ เพราะว่าเราปลูกแบบอินทรีย์ครับแล้วเราก็จะล้างทำความสะอาดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเอาไปเข้าตู้อบนะครับนี่ครับใบจิงจูฉ่ายครับ สะอาดปลอดภัยนะครับ เจอหอยทากครับ หนีขึ้นมาแล้วครับ ครับตอนนี้เราก็คัดเอาสิ่งสกปรกออกด้วยนะครับ พวกใบที่เรามันหลุดออกมาจากการเราคัดครั้งแรกตอนเราตัดนะครับ ก็เอาออกครับ ก็ให้มันสะอาดครับ แล้วก็เดี๋ยวเราก็ผึ่งให้แห้งก่อนเข้าตู้อบครับ เดี๋ยวน้ำมันเยอะมันทำให้ใบช้ำอะครับ อบออกมาจะไม่สวยครับหอยทากครับ ครับพอหมาดๆน้ำแล้วก็เอามาใส่ในตู้อบพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ช่วงนี้ก็ต้องกลับบ่อยๆครับ เพราะว่ามันแน่น เดี๋ยวสักพักมันก็จะสลดครับ นะครับดูเลือกอีกทีว่ามีสิ่งแปลกปลอมหรือเปล่า ถ้าไม่มีก็ใส่ตู้อบได้เลยนะครับอยู่ในตู้อบแล้วครับ กับใบจิงจูฉ่ายนะครับ ต้องคอยกลับไว้ครับ เดี๋ยวราขึ้นครับ กลับจนกว่าจะแห้งครับ ครับพอแห้งแล้วนะครับ แล้วก็เอามาบรรจุใส่ถุงนะครับ เตรียมไว้ขายครับ